รายการบอสไรเดอร์ เดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวไม่ใช่รายการกูเปลี่ยนชื่อแล้ว สวัสดีครับผมรายการ Tel Universe แต่และคอมกูค้างจนได้ฮะตอนนี้ฮะโอเคฮะ
อือหือ รายการเหมือนประกวดนางงามเลย
<laughs> จะตั้งชื่อใหม่แล้ว ไม่รู้ว่าตั้งชื่ออะไรดี
บอสไรเดอร์แล้วก็ทำเสียงล็อกๆหน่อย <coughs> วันนี้ผมบอสไรเดอร์
<laughs> เสียงล็อก
น่ากลัว
เสียงล็อกใช่ไหม แฮมมันหนึ่งนะ ไม่ได้ว่ะเสียงไม่มี <laughs> เสียงไม่มี อันดับแรกเราต้องหาหินก่อนนะครับ
อันดับแรกอย่าตายแล้วกันนะ
แล้วก็หาแหล่งน้ำให้เจอ ไม่รับแหล่งน้ำนี้นะ
นี่ไงแหล่งน้
แหล่งน้ำด้านหลังนี้ไม่นับนะแหล่งน้ำไม่สกปรกไปเราสุดท้ายเราเจอหินนะก็ได้เป็นคอมเมตหิน ซึ่งไม่รู้ว่าใครเรียนรู้ไปเมื่อกี้
วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ แบร์ฟิล
แบฟิล
ำแบฟิล
นี่ดูเหมือนว่า
แบฟิล
เราจะเจอก้อนหินก้อนหนึ่งนะครับ ก็เก็บขึ้นมา หินพวกนี้จะมีประโยชน์กับเรามากนะครับ ในการดำรงชีวิตรอด
เฮ้ยแต่เสียงเหมือนนะเสียงเหมือนนะ
แบฟิลพาหลงป่า
แบฟิลปลาลงป่า
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ดูเหมือนเราจะเจออะไรข้างหน้านะครับ
และหายไปไหนครับคุณฟิลครับ
เราเจอหมู่บ้านนะครับ
และคุณฟิลอยู่ไหนครับตอนนี้ครับ
เราจะพักกันที่นี่ก่อน
คุณฟิลบอกได้ครับว่าคุณ
ดูเหมือนเราจะรอด
เอ้า
ฟิลอยู่ไหนครับ
แล้วล่ะครับ
ฟิลไปไหนแล้ว
และคุณฟิลหายไปไหนครับ
มานี่เลยครับ ตอนนี้เราดูเหมือนว่าเราจะรอดแล้ว
ไม่ใช่คุณฟิลอยู่ไหนครับคุณฟิลบอกพิกัดหน่อยครับ
ตอนนี้อยู่ที่ 4526
4526
เราเจอหมู่บ้านคนป่านะ
อ๋อ ไปทางที่เดบิวพี่แอนตามมาเลย
เอ้ยเสียงเหี้ยอะไรวะ
อย่านะพี่แอนอยู่ด้วย <laughs> อยู่ใกล้ๆกันไหมไม่เอา
อะไรเหรอ
ไม่รู้เผื่อเจอเสือดาว
อ๋อใช่โหมดนี้มันน่ากลัวเนาะ ถือสิ่งอะไรมั่วๆไม่ได้
ไม่ ใช่ นี่คือโหมดขอต้อนรับสู่ป่านะครับ ก็เป็นโหมดที่เพิ่มคนป่าขึ้นมาและสุขภาพจิตขึ้นมาเพราะฉะนั้นอย่า พยายาม ปูอยู่นิ่งที่ปูปูเจอปูสักที
หมอไอ้ปู่อยู่นิ่งๆบ้าเปล่าเนี่ย
ก็ปูอยู่ไม่นิ่งมาตามมาพี่แอนพี่แอนนี่มาที่เดิมไหมนี่หว่า ที่เดิมที่พี่แอนกับพี่แจ็คสร้างบ้านกันตอนเริ่มต้นเกม
เราจะไม่สร้างบ้านกันอีกแล้วเราจะเดินทาง
อ๋อ
ไป ตามผมมาเลยผมมีวิธีอยู่ว่าเราไปที่ไหนกันดีตามมาตามมา
เอ้ยมะพร้าวหล่นใส่หัว
อุ้ยมะพร้าวเดี๋ยวปลาก่อน แมนชวบ อ๋อเอา เดี๋ยวขวานพี่แอนครับขวานไหมครับขวานกันเลย
กำลังค้างอยู่
โอเค โอ้ยหมูป่า
นี่ได้มะพร้าวแล้ว
ปะโถยนึกว่าตัวบ้าอะไร
นี่ไงโอ้โคตรแม่นเลย
นี่ครับ อาจารย์ฟิลลี่ไม่ใช่ฟิลบิไลท์ดิไม่ใช่ฟิลลี่007
แบร์ฟิลไม่รู้จักมั้งไง
แบฟิล
เบียร์ฟิลแล้วทำไมมะพร้าวเมื่อกี้ลอยได้วะ <laughs> มะพร้าวไรแรงโน้มถ่วง
เดี๋ยวดูหมูตัวนี้ให้ดีนะปาหินทีเดียวตายเลย อ้าวชิบหาย
<laughs>
เอาหินกูไปด้วย <laughs> เดี๋ยวดูหมูตัวนี้ให้ดีๆนะ
เฮ้ย
เอาเฮ้ยหอกูไปไหนวะ
เอาไอเวนขวานกูปาไม่ถึง <laughs> ชัวเต็มหัวโอ้โหสุดยอดแล้วแบร์ฟิลตอนเนี้ย
โอ้โหแบบนี้แหละครับนี่แล้วการล่าสัตว์ของเรานะครับ
แล้ วขวานผมอยู่ไหนครับ <laughs> นี่ขวานผมอยู่ไหนครับ โอ้ยคัน
ยังเลย
ยุงกันยุงกัดชีวิตจริงนะยุงกัดมาก โอ้ยมันกัดตีนโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ โอเคครับแล้วทั้งคู่อยู่ตรงนี้ครับมานี่ครับมานี่ครับเราจะ ที่อยู่กันครับ
นี่มันเห็ดหยังนี่ว่ะเห็ดหยัง
เห็ดยังเห็ดยัง เห็ดยังมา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 
ไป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 อะไรเป๊ะเลยมือ
ไม่มีกิ่งไม้ไม่มีกิ่งไม้เอ้ยเจอสมุนไพร
เฮ้ยนั่นมันตัวอะไรเนี่ย
เจอสมุนไพรพี่แอนมาเก็บเลย
โอ้โหมึงหนีไวมาก
เพราะพี่แอนมีขวานแต่ผมไม่มีขวาน <laughs> เก็บไม่ได้
ไม่น่าจะรอดนะครับถ้าอยู่กันแบบนี้ทั้งคืนทั้งวัน
<laughs> ไม่รอดอยู่แล้วแหละไม่รอดอยู่แล้วแหละอ่ะพี่แอนสับนี้สับนี้ด้วย มันจะให้ยอดปาล์มมาแล้วยอดปาล์มเนี่ยมันให้คาร์โบไฮเดรตเยอะมาก
โอเค
สับ อย่างนั้นแหละแรงออกแรงอีก
เฮ้ยเราเจอที่พักแล้วเจอที่พักแล้ว
เดี๋ยวทำไมมันหมุนหลายเตี้ยวนี่พี่แอนนี่ยอดปาล์ม เก็บเลย
อ๋อ
เก็บเลยเก็บเลยยอดปาล์มอย่าเพิ่งกินนะอย่าเพิ่งกินนะต้องต้มก่อนกิน
ตรงนี้มันคือที่พักสุดยอดแห่งที่พักของที่พัก
เดี๋ยวครับแบร์ฟิลไหนครับตอนเนี้ย
ตามมาตามมา
แบร์ฟิล ตามผมก่อนไหมพ่อผมอะมีที่ดีกว่านี้
นี่มาตรงนี้มาตรงนี้4 5 3
45ไหนนะ45 งั้นต้องไป E ทิศ
ตรงนี้แหละโอ้โหสุดยอดไปเลย
E
สวยงามมากตรงนี้โอ้โห
ตรงไหน
เฮ้ยปลาว่ายบนฟ้าเฮ้ย
อ๋อพี่ฟิวไปที่น้ำตกพี่แอนตามมา
Surprise, motherfucker.
โอ้ยเฮียเต็มที่เลยโอ้ย
ตรงนี้แหละ อะไรอะไรอะไรเต็มที่
อะไรงู
อะไร
โอ้โหเลือดลดรัวๆเดี๋ยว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 
โดนอะไรกัดจิ้งจกอ่ะ
จิ้งจก
เนี่ยใบสมุนไพรอะ
ใบสมุนไพรต้องมีใบนั้นอะใบ
ยาสูบ
ใช่ยาสูบแต่ไม่มียาสูบ สับได้ไหม
ใบยาโดปะ
สับได้ไหม ยาสูบ มันเอามีดสับได้เพิ่งรู้
ยาสูบ เราต้องมีใบยาสูบ
แต่ก่อนอื่นเลยกูใกล้ตายแล้ว <laughs> โหมดนี้มันเพิ่มความ hardcore
เฮ้ยแล้วกูจะนอนทำไมเนี่ย
มันมีเพิ่มความ hardcore มานิดนึงพี่แอนตามมา
ตรงนี้โคตรสวยเลยบอสมาเร็ว
มันมี นี่ไงพี่แอนข้ามแม่น้ำดีๆนะเห็นไหมน้ำตกข้างหน้านั่นน่ะเป็นที่สับเราเว้ย
อ่ะฮะ
เป็นที่ที่ดีมากพี่แอน
น้ำตกสวยจัดๆเลยครับ
ข้ามดีๆอย่าลองตกเข้าไปนะพี่แอนตกทีนี่ตายเลย
งั้นเราจะทำบ้านแถวนี้
ดีสุดยอด
สวยงามมากอ่ะ
สวยงามมากแต่ก่อนอื่นนี่ตอนนี้ติดพิษตายแล้ว
เอาทำเตียงนอนไป
เฮ้ยปลาปลา ปลา นี่ตัวอะไรวะอ๋อไม่ใช่ปลา แต่ปลา
ปลามันมีวิธีฆ่าเว้ย
คือเอาค่ะ
ง่ายมาก ร้อยมันอยู่นิ่งๆก่อน
ชั่ว
โว้
ได้ไหม
หนึ่งตัว
เป็นตัวนี่ฟิลลี่
โอ้ easy อ่ะ แล้วเอาปลามาวางตรงนี้ไว้ก็ได้ไม่ต้องแกะชิ้นมันจะไม่เน่าเลยมันจะอยู่ได้โคตรนาน มาเจอหินอาคานีด้วยนะ
เฮ้ยเป็นถ้ำหมอกข้างใน สิ่งที่เราทำได้ตอนนี้ก็คือเราต้องสร้างบ้านก่อนพี่แอน
โอเคขาดกิ่งไม้
ขาดกิ่งไม้ใหญ่เหรอ
กิ่งไม้เล็กนี่แหละ เยี่ยม
เยี่ยมไหมล่ะ
โอเคที่เหลือก็ใบปลาม
ฮะ ใบปาล์มอะไรที่ตอนนี้ยังไม่เสร็จที
สรุปแล้วมึงต้องรีบหาเชือก
รีบหาเชือกหาเชือกแล้วพี่ฟิวยังสร้างไม่เสร็จทีไม่ใช่หรอ โอ้สุดยอดครับ
ก็ขาดเชือกไง
สุดยอดครับคุณผู้ชมผมบั๊กเต็มที่เลยคุณผู้ชม แล้ว บั๊กเต็มที่เลย บั๊กเต็มที่เลยเห็นอะไรก็ไม่รู้ เห็นไหมพี่แอนยังเห็นไม่เหมือนน้องเลย ชัดเจน
คุณผู้ชมนี่คนไหนวะ
ไม่รู้ <laughs> กำลัง cast อยู่เว้ย <laughs> กำลัง cast อยู่ต้องแบบเราต้องแบบมี
<laughs>
sensitive ในการ cast
หากิ่งไม้มาหากิ่งไม้มาใส่ทีดิ
กิ่งไม้อะไร
เหมือนปั่นอะ
<laughs> แล้ววาง
ใช่วาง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  วางวาง
ค่ะ
อ้าว <laughs> บ้านหลุดเหรอ
ลูก
เป็นไข้เป็นไข้
นอนนอน
นิดหน่อยไม่เป็นไรยังไหวอยู่
อ๋อบอสหลับนี่เอง
เฮ้ยที่นอน
Save
save
โอเค
แล้วพี่เอเขาจะไปแล้วครับ
see you again next week
next week อะไรล่ะ
โอเค
เจอกัน next week เลยเหรอ
ไม่รู้อ่ะกูพูดมั่วเอา
<laughs>
เรามาฝึกกายภาพที่น้ำตก น้ำตกช่างเย็นชุ่มฉ่ำเหลือเกิน รวมถึงปิงที่เกาะอยู่ตรงแขนกูด้วย
ตอนนี้เจ๊แอนเขาก็ไปกันแล้วนะครับ มันเป็นอะไรที่ช่างน่าเศร้าเลยครับเขาต้องไปกินข้าวแล้วไม่รู้เขาจะมาหรือเปล่า
โอ้ยเย็นมากชุ่มฉ่ำสดชื่นชื่นใจ
โอ้จริงจังสุดยอดเลยครับสุดยอดเลย
เราจะดำน้ำหาทองคำใต้มหาสมุทร
ทองคำใต้มหาสมุทรตรงไหนวะ
นี่มันปลานี่นะ
พี่เฟล
ฮะ
ช่วยน้องด้วย
ลาก่อน
แล้วกูอยู่ที่ไหนของโอ้โห พี่ฟิลอยู่ไหนนะขอพิกัดหน่อย
ว่ายน้ำอยู่
ขอพิกัดหน่อยอยู่ไหนกัน
ว่ายน้ำอยู่
บอกพิกัดก่อน
ว่ายน้ำอยู่มันดูนาฬิกาไม่ได้นะนาฬิกาไม่กันน้ำ
อีกเวทเลย โอ้ยโอ้ท่านผู้ชมครับผมโดนกาเบนต่อยอีกแล้วครับผมตายอีกรอบแน่ๆเลยครับท่านผู้ชมครับเลือดผมเหลือ เท่าขี้หมา กูไม่น่าเลือกบทราชันแห่งป่าเลย โอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่คนเดียวนะครับคนฟิลลี่เขาออกไปแล้วคนยูสเลฟหรือเจแอนก็ออกไปแล้ว อันดับแรกที่ผมต้องทำในตอนนี้ครับก็คือเตียงนอนนะครับเตียงนอนนั้นต้องทำใช้ไอ้เจ้า ไปปาล์มนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าผมมีแรงพอหรือเปล่าในการทำ และผมอาจจะตายในอีกไม่นานนี้ เพราะกูไม่มีแรงทำไอ้สัตว์เอ้ย กูว่ากูหลับอีกรอบหนึ่งแน่ๆเลยครับ เจอต้นปาล์มนะครับแค่เดินไปที่ต้นปาล์มแล้วสับจะได้ใบต้นปาล์มมาแล้วมาทำเป็นเตียงได้ ใครเล่นเกมนี้ก็อย่าลืมทำตามแต่ก่อนอื่นเลยและกูสลบแน่นอน สุดยอด สุดยอด สุดยอดมากๆตื่นขึ้นมาพบว่า ไอ้เหี้ยมึงเย็นแล้วมึงเย็นไม่พอชีวิตกู ขึ้นอยู่กับใบปาล์มมึงสับด่วนเลยมึงสับด่วนเลยมึงสับเก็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 บโอเค อู้มันสร้างเตียงนอนมันสร้างด้วยมันสร้างด้วยมันสร้างด้วย กูนอนธรรมดาก็แล้วเกิน นอนเพื่อ save แล้วมึงตื่นเลยมึงไม่ต้องรีบแล้วมึงตื่นซะ โอเคร่างกายกูก็เป็นหนองนะครับเป็นหนองนะครับแต่กูไม่รู้ว่ากูจะหาอะไรจากที่ไหนครับเพราะตอนนี้กูขาดทุกอย่างในชีวิตเลยครับ สุดยอดมาก กับหมวดเฮียนี่ เจ็บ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  จากนี้ครับกูทำไงต่อเลยไหมครับกูก็ จะเอากิ่งไม้ผสมกับสว่านจะได้เป็นสว่านมือระดับ basic ธรรมดาธรรมดาครับผมมีประสบการณ์เล่นเกมนี้มาก่อนครับแต่ไม่เคยมีประสบการณ์เล่นในโหมดนี้มาก่อนครับเพราะฉะนั้นแล้วผมตายบ่อยมากเลย แล้วก็สิ่งต้องทำต่อจากนี้ก็คือการหาใบพวกแบบ กูไม่มีนี่หว่า
I'll never get back. You will die. I know what that is.
ขี้พ่อมึงอะ มึงอย่ามาทำอย่างนี้กับกูนะ กูเล่นเกมนี้อยู่อีควายแย่กูจากเกมนะสัตว์ โอ้ตื่นเช้ามาครับที่ต้องทำคือว่าล้างเนื้อล้างตัวครับ อีพ่อมึงอะสุขภาพจิตกูบวก5บวก5แล้วบวก5แล้วบวก5แล้วจังหวะนี้บวก5แล้ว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  สุขภาพจิตกูบวก5แล้ว นี่ถ้ากูกินเนื้อเนี่ยบอกแล้วว่ากูสุขภาพจิตกูเพิ่มขึ้นแน่นอน มึงอย่ามานะกูใช้มีดมานะกูเอาที่นี้ปานี่ เคสพ่อมึงอะมึงพูดจากไหนมึงมาไฟกับกูเปล่าไอ้สัส เลยไหมระยะแค่กองไฟ ยูเคสพ่อมึงไงไอ้สัส โอเคเอ้ยเนื้อสุกแล้ว
Pathetic.
เอ้า กูกินผิด ไอเวน ไม่ สุขภาพจิตไม่ขึ้นแล้วครับอาจารย์นะครับต้องทำไงรู้ไหมครับก็คือการนอนหลับนะครับนอนหลับการนอนหลับคือสิ่งที่ดีที่สุดครับ อ๋อ ว้าวสุดยอดเลยครับท่านผู้ชม กูไม่เห็นอะไรเลย อ๋อกูเห็นแล้วครับตอนนี้ครับกูเห็นอะไรไหม กูเห็นว่ากูไม่นานไอ้กูใกล้จะตายแล้วกูใกล้จะตายแล้วเอาพูดจริงกูใกล้จะตายแล้ว มึงคือดาร์คซีเดียป่าวะ เสียงมึงใช่เนอะโอ้โหไอ้เหี้ยเฮ้ยโหมดนี้คือโหมดนี้ยากนะ โหมดนี้ยากตรงไหนไหม สุขภาพจิตลดไวมาก เพราะตัวละครมึงเป็นคนที่ขี้เครียดตลอดเวลามึงคิดได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นแล้วกูต้องนอน เดี๋ยวนะกูลืมไปว่าถ้ากูนอนกูจะตายไวๆขึ้น โอ้เย่เกมนี้เป็นเกมที่สุดยอดเลยครับท่านผู้ชม